งแล้ว
ก้อยปลา
เออ
ก้อยปลาใส่ถุง
บ่ได้หวังป่า
อืมกินอย่างเดียววันนี้
คั่นมาเรียบร้อยแล้วอันบ่นี่
ปรุงแล้ว ปรุงแล้วครับ
เอาให้เลี่ยมหม้อเลยแหละ
ใส่
วันเนี้ย
โอ้ใส่ปลาแดกอีก
อย่าสั่นอย่าสั่น
พริกข้าวคั่ว
อย่าสั่นมืออย่า
คั้น
อะไร
สั่น
มะนาวเรียบร้อย
ที่เป็นของเราเดี๋ยวมันก็เป็นของเรา
อืม ใส่เข้าไป
อืมปลามันกินบ่ายนี่มันยังไม่เที่ยงเลยมัน
เออ
ใส่ผงนัว
แค่สิบเอ็ดโมง
ผมเอาปลาดุกกับปลานิลอย่างเดียววันเนี้ย
น้ำปลาเนี่ยน้ำปลา
น้ำปลา ใส่น้ำปลาด้วย
น้อยลง
อืมใครอยู่ไม่ต้องบอกให้หยุด ผู้ลังคนเนี่ยเอาจนได้บอกให้หยุดพุ่นเด้ เสียบแมนจู
ใส่อะไรอีก มะนาว
เสียบดูดนิ้วมือนี่บ่ทำงานเลยมือนี่เพิ่นเอาเสียบส่วนตัวเพิ่นมานี่ เสียบเสียบก้อยหอยแหง่นี่
ทำก็ดูดทำก็ดูด
เออ
ดูดดูด
เสียบเป็นเสียบดูดนิ้วบ่ให้เฮ็ดเลยมือนี่เพราะว่ามันเป็นก้อยนะ
เบิ่งครับเบิ่งสิยั่วใส่ถุงเนาะ
เดี๋ยวก็ดูดเดี๋ยวก็ดูดเดี๋ยวก็คั่นให้เฮากินเดี๋ยวก็ปาดบักนาวอยู่หั่น
ก้อยก็ดูดคือเก่าละ
เออ
ยำยำเลยดู
เฮ้ยอิหยังบัดนี่
นี่ นี่
จังซี่นะ
ยั่วยั่วครับ ยั่ว
โอ
ยั่วยั่ว
้ ก็บ่ใส่โคกตำมาโลดซั่นน่ะ
ยั่ว เขาเรียกยั่ว
อืม
เงาะเงาะเงาะ
ยั่วเล็กน้อยตีกันนะบ่
หือ
ฮะ มันมันเล็กหม้อมันเล็ก
โอ้ก้อยปลาใส่ถุงครับ
อืม
อืม
ยั่ว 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 ยั่ว
เอา
มันล้มจังไหนนี่ดูดิ
บ่แซ่บก็ไปหาหมอคือเก่าแล้วครับอืม
อยู่ข้างนอก
โอ้ยอยากชิมเลยเด้น้ำลายไหล ฟังเสียงถุงขากขากอยู่
อืม หิวข้าวแล้วเนาะ
อืม
<laughs>
ฟังโอ้ยก้อยใส่ถุงก็เป็นแต่แซ่
โอ้
หือ
บแต่ว่าฟังเสียงขากขากขากอยู่พุ่นน่ะ
ผักผักหอมยังให้ใส่อยู่
อืมเอาผักหอมใส่บัดนี้
ซิมก่อนซิมก่อน
เว้ยเด้อซิมกับซิมสั่น
ซิมเบิ่งหน่อยหนึง
อืม
ชิม
อืมให้ซิมเนี่ย
เป็นจั่งใด
อืมโอ้ย
โอ้ ก็ชิมคำปวมแท้วะ
ฮะว่าละใส่ปากอยู่เฝ้าถามอะไร
<chuckles> โอ้ย ชิมคำปวมโพด
แซ่บ
<laughs>
จางผสม
อืม จางบ่ส้ม
แม่น
เบิดลูกเลยบัด
อย่าไป อันนั้น ใส่หลายเด้อ มันสิหัด
อะไรครับ
มันจะเป็นก้อนเป็นก้อนนะ
อืมบ่เป็น
ใส่ส้มเนี่ยนะ
บ่เป็นบ่เป็น
ใช่
อืม พอจะปรุงอะไรเชีย
อืม
แซ่บบ่แซ่บจำแก้วเอาบัดนี้
ยั่ว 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 อื้อฮือ ใส่หอมเรียบร้อย ยั่วยั่ว
การปรุงนี่เขาให้ปรุงแค่ครั้งแรกแล้วก็หลัง
ยั่ว
เกียร์
ครั้งเดียว
ชิม
สองพอ
เออ
เอออย่าไปปรุงทั้งสามนะถ้าทั้งสามนี่ไปเลยนะอืม
มันจะเป็นแนวจาง
ถ้าที่เหลือก็จ้ำแจ่วเอา ใครจางใครไม่นัว
ฮะอืม ไม่มีสามก็คั้นใส่ถุงครับผม
ใครไม่เปรี้ยว
เอาไหมใครเอาไหม
ก้อยปลาใส่ถุงครับ
เอาแล้วละบัน
เอาแล้วเทใส่จานโอ้จานก็บ่ทันล่างอยู่เอา
มีใครสนใจไหม
เอาไปเจิดลงน้ำสิจานน่ะ
อืมน้ำซื้อมาหลาย
ต้มปลาครับฝาปิดหม้อไปไหนเมื่อไหร่จะร้อน
ก้อยปลา
อันนี้ใส่ตาอยู่
โอเคครับผมก้อยเรียบร้อยแล้วมื้อนี้
ปลาครับ แซ่บ
สุดไปเลย
เขียนโจนี่ไม่เอาแค่
แซ่บ